แต่ถ้าเกิดย้อนไปดูตัวเลขสามไตรมาสที่ผ่านมา
เออน่าสนใจทีเดียว
ถือว่าเราทำได้ดีนะฮะสามไตรมาสที่แล้วถือว่าโตพอสมควรนะอาจารย์
นะฮะโดยเฉพาะ โตพอสมควรเฉพาะในกลุ่มนะครับตามข้อมูลที่มีอยู่คือนักท่องเที่ยวรัสเซียนะฮะ
ครับ
ซึ่งเติบโต นะครับจากสามไตรมาสที่ว่าเนี่ยนะฮะเติบโตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกเจ็ด นะครับ
ครับ
แล้วก็ ค้นหานะครับจุดหมายปลายทางในประเทศไทยจากกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ใช้ภาษารัสเซียเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้เปิดเผยโดย
อืม
Yango Ads นะครับก็พบว่าโอ้โหเขาสนใจนะครับในสามไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยพยายามที่จะค้นหาแล้วก็เข้ามาท่องเที่ยวนะครับในบ้านเรามากยิ่งขึ้นนะฮะโดยจุดมุ่งหมายปลายทางนะครับสามอันดับแรกที่มาท่องเที่ยวหลักนะฮะอย่างแรกก็คงเป็นภูเก็ตอันนี้
ครับ ฮะ ครับ
พลาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะฮะแต่ยอดค้นหาเพิ่มขึ้นเพียงแค่
พลาดไม่ได้ฮะ
แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบเป็นรายปีพัทยานะครับอ่าอันนี้ยอด
ครับ
ค้นหาพุ่งขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงครองอันดับสองส่วนกรุงเทพมหานครเนี่ยน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับบอกว่ามียอดค้นหาเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีความสนใจสำหรับนักเดินทางระยะไกลเพิ่มสูงขึ้นถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปีนะครับเนื่องจากเป็นศูนย์กลางการเดินทางเพื่อธุรกิจไลฟ์สไตล์และอีเวนต์ต่างๆนะครับโอ้ยังมีที่อื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหินหรือเกาะช้างก็ได้รับความนิยมนะฮะอัตราค้นหาเพิ่มขึ้น
ครับ ฮะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับถือเป็นเมืองท่องเที่ยวใหม่ที่กำลังดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ จะเห็นว่าเมืองท่องเที่ยวหลักๆนะครับภูเก็ตพัทยากรุงเทพเกาะช้างหัวหิน
พัทยากรุงเทพ หัวหินครับ
นะฮะ ถ้าไม่ได้ว่าอะไรก็มุมหนึ่งเขาบอกเอ๊ะประเทศไทยมันก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าทำมาค้าขายกันอยู่ในกลุ่มของกลุ่มจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวประมาณนี้ซึ่งถ้าเราไปพัทยาเราไปภูเก็ตเราก็จะเห็นว่าบรรดาร้านรวงต่างๆแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีร้านที่ติดป้ายต้อนรับภาษารัสเซียกันเยอะพอสมควรนะฮะ
ประมาณนี้ ครับผม ครับผม ภาษาครับ ครับผม